บ้านสไตล์นอร์ดิกเป็นหนึ่งในบ้านที่มีชื่อเสียงมากๆ ที่ดังไปรอบโลก และยังเป็นสัญลักษณ์ของมรดกและความคิดสร้างสรรค์ของชาวนอร์ดิกอีกด้วย และเพื่อนๆ เคยสงสัยกันไหมครับว่าบ้านสไตล์นี้มีที่มาอย่างไหน แล้วเหตุใดทำไมถึงฮิตไปทั่วทั้งโลกขนาดนี้ เอาละครับ ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปหาคำตอบกันไปกันเลย บ้านสไตล์นอร์ดิกหรือที่เรียกว่าบ้านสแกนดิเนเวีย เป็นบ้านที่โดดเด่นด้วยการออกแบบที่เรียบง่าย และมีประโยชน์ใช้สอยอย่างมากมาย และความสามารถในการกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมรอบๆบ้านได้เป็นอย่างดี คำว่านอร์ดิกหมายถึงประเทศทางตอนเหนือของยุโรป ซึ่งรวมถึงเดนมาร์ก ฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ และสวีเดน บ้านเหล่านี้มีความสวยงามที่โดดเด่น ซึ่งผสมผสานระหว่างความเรียบง่าย การใช้งานจริง และความสง่างามได้อย่างลงตัวครับ ต้นกำเนิดของบ้านสไตล์นอร์ดิกสามารถย้อนกลับไปได้ถึงต้นศตวรรษที่ 19 บ้านสไตล์นอร์ดิกในช่วงแรกๆส่วนใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยในชนบท โดดเด่นด้วยการก่อสร้างด้วยไม้ บ้านเหล่านี้ได้รับการออกแบบให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรง และให้สภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและสะดวกสบายสำหรับครอบครัวครับ แม่ดีจริงๆ เลยเชียว ในศตวรรษที่ 20 บ้านสไตล์นอร์ดิกได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยสถาปนิก เช่น อันวา เฮนริก อานโต และอาเน เอมิน จาคอบเซน ได้ทำการผสมผสานวัสดุและงานฝีมือในท้องถิ่นเข้ากับหลักการออกแบบบ้านให้ดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดการผสมผสานระหว่างความทันสมัย และประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ได้อย่างลงตัวเลยครับ โดยเริ่มทดลองกับวัสดุใหม่ๆ เช่น คอนกรีตและกระจก โดยยังคงรักษาแก่นแท้ของสไตล์นอร์ดิกเอาไว้ เส้นสายที่สะอาดตา การใช้แสงจากธรรมชาติเป็นหลัก และการผสานเข้ากับธรรมชาติโดยรอบยังคงเป็นหัวใจในการออกแบบเช่นเดิมครับ ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา บ้านสไตล์นอร์ดิกได้รับการยอมรับและความนิยมไปทั่วโลก มีสไตล์ที่โดดเด่น ไม่ว่าจะนานเท่าไรก็ยังคงสวยงามอยู่ตลอด หลักการออกแบบที่ยั่งยืน และการเชื่อมโยงอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติได้เข้าไปอยู่ในใจผู้คนทั่วโลก ในปัจจุบันคุณสามารถพบบ้านสไตล์นอร์ดิกได้ ไม่เฉพาะในแถบสแกนดิเนเวียเท่านั้น แต่ยังพบได้ในประเทศต่างๆ ได้อย่างมากมายครับ ไม่ว่าจะในอเมริกาหรือแถบเอเชียเราก็มีให้เห็นเยอะเลยครับ แล้วบ้านสไตล์นี้มีจุดเด่นอะไรบ้างที่ทำให้น่าสนใจ บ้านสไตล์นอร์ดิกมีเส้นสายที่สะอาดและไม่เกะกะ ซึ่งสะท้อนถึงแนวทางแบบมินิมอลิสต์ได้เป็นอย่างดีครับ และจะใช้ไม้ หิน และวัสดุธรรมชาติอื่นๆ เป็นหลักในการก่อสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกทำให้บ้านสไตล์นี้สามารถผสมผสานเข้ากับภูมิทัศน์โดยรอบได้อย่างลงตัว และด้วยหลังคาแหลมสูงของบ้านสไตล์นอร์ดิกจะช่วยให้สามารถป้องกันหิมะและฝนตกหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่หน้าจั่วช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับการออกแบบครับ การใช้หน้าต่างอย่างเพียงพอช่วยให้รับแสงธรรมชาติได้สูงสุด ให้ความรู้สึกโล่งและเชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอกบ้านได้เป็นอย่างดีครับ และมาต่อกันที่ภายในกันครับ บ้านสไตล์นอร์ดิกมีความเรียบง่าย และไม่เกะกะ ส่งผลให้พื้นที่ภายในโล่งและดูเงียบสงบ และตกแต่งภายในด้วย สีอ่อน เช่น สีขาว สีเทา และสีพาสเทล ทำให้สร้างบรรยากาศที่โปร่งสบายและเงียบสงบได้มากขึ้นครับ โดยความที่มีหน้าต่างบานใหญ่ช่วยเพิ่มการรับแสงธรรมชาติ และเพิ่มบรรยากาศโดยรวมได้ดีเลยล่ะครับ บ้านสไตล์นอร์ดิกมักจะผสมผสานองค์ประกอบจากธรรมชาติ เช่น คานไม้ การใช้หินเข้ามาตกแต่ง และการปลูกต้นไม้ภายในบ้าน เพื่อสร้างความเชื่อมโยงกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ โอ้โห บ้านนอร์ดิกนี่มีประวัติที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ กว่าจะมาเป็นบ้านที่มีดีไซน์โดดเด่น ถูกตาถูกใจคนทั่วโลกก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะเลยล่ะครับ อีกทั้งยังเป็นบ้านที่มีประโยชน์ใช้สอยเยอะอีก บรรยากาศก็ดูอบอุ่น อยากได้มากเลยล่ะครับ เอาล่ะครับ วันนี้กระผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ